ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องฟาร์มมงคลชัยนะมื้อนี้เสาร์วันที่8ธันวาคม2568นะครับอ่อนอยู่ตลาดบ้านเหล่านางามอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เสาร์นี้บรรยากาศ ไฟเข้ามาหลายนะครับเพราะว่าตลาดเริ่มปิดกันแล้วนะครับ ตลาดทางเงินก็เริ่มปิดกันแล้วมีแต่ขอนแก่นยังบ่ปิดครับช่วงนี้ไฟก็เลยเข้ามาหลาย นะไฟก็เลยเข้ามาหลายนะครับขอฝากพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดติดตามนี่ด้วยครับเพื่อบ่พลาดชมคลิปของตลาดอื่นต่อไปนะครับนะควายงามเขามาหลายครับ และสินร้อยเอ็ดกับเขามาพีหมดแล้วครับมื้อนี้อ๋อสำหรับมื้อนี้ผู้ร่วมการเสียเวลานะเบิ่งราคาควายกันลองเบิ่งนะครับราคาควายกันลองเบิ่ง พุ่นน่ะว่า ควายหยังเนี่ยควายเตี้ยทั้งควายทั้งแค่ทั้งเตี้ย ควายสนเข้าไม่ซื้อดอกครับเนี่ย พุ่น พุ่นล่ะ
สู่คนได้นี่สู่คนได้นี่
บ่สู่ดอกมันสนเข้าตัว
แต่ว่าก็สนเขา
เขาเจ้าคุ้มสนเข้าไหมจักบาทละครับนี่
แต่มือน้อยๆครับ
เมื่อน้อยๆพุ่นน่ะแม่ตัวแม่ได้อครับเนี่ยพุ่นละหางเง่าขาสั้น อายุหลายสิปี กว่าสิเข้า2 ปีหรือมั้งนี่
ห้องไว้สิครับ
ห้องไว้นะครับสูงเท่าไหร่ครับนี่
90 เซนครับ
90 เซนนะครับเก้ามือเอา9,000เลยครับ ใส่แม่สูงเด้
ดีมาก
แม่สูง นี่แม่นึง แม่นี่ลูกพ่อใดครับนี่ ลูกช้างอุดรครับสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง147ครับ
147นะครับลูกช้างอุดรสูง147แม่สาว
เป็นซักวันนี้นะครับ
เป็นสัตว์มือนี้นะครับ147แม่สาวฟันสีหนึ่งคู่นี่เนาะฟันแท้ เปิดราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่45,000 บาท 45,000 บาท นะครับแม่นี่ตัวนี้แม่นบ่นี่
แม่นครับ
อันตัวนี้ลูกพ่อใดครับนี่
ตัวนี้ลูกเพชรลำโขงครับ
ลูกเพชรลำโขงตัวผู้ครับลูกเพชรลำโขงสูงเท่าไหร่ครับนี่147ลูกไส้เพชรลำโขง147อายุได้ครับนี่
อายุ14 เดือนครับ
14 เดือนครับ ปี 2 เดือนนะครับ14 เดือนนะครับ147ฟันน้ำนมอยู่ครับผมฟ้าสูงใหญ่ครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาไป60,000ตัวผู้แข้งขาใหญ่พุ่นอัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำครบ
ได้เลย
ครับสูงครับ147 70,000 60,000 60,000 บาทเนาะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
088ครับ
088
537
537
4557ครับ
4557เอาผู้ใดสนใจครับโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งพ่อพันธุ์
มานะครับที่ติดต่อนะครับเอกสารเดินทางมา
แม่พันธุ์เตี้ย แม่พันธุ์สูงแบบนี้นะครับโทรสอบถามต่อรองราคาเพิ่นได้ครับเด้อ
นะครับของน้องคุณนานะครับ อยู่ประโดนนะครับ
นะครับ
อยู่ประโดนบ้านเจ้าหน้าที่ของยาพันสามนะครับเดี๋ยวได้ที่ยากนะครับไปเมียอะไรครับเอามาเลี้ยงเราพี่น้อง
พ่อพันธุ์ ลู กพ่อลูกตัวไหนก็ครับนี่
ลูก
อย่าพามันแก่ครับ
โก้เมืองเพชรครับ
ลูกโก้เมืองเพชรบ่ครับ
ที่ มัน
อายุเท่าไหร่เนาะ
ยาที่มันหลายมัน
โก้เมืองเพชร
ยาที่ก็ขี่ขโมยไปแต่เบี้ยหน่อยกำลังว่าไปขายเลย
ปีได้ครับ
ท่านได้ครบปีนะครับ
เป็นธรรมดา
ลูกไส้โก้เมืองเพชร
คนในบ้านเรารักกันนี่
ว่าท่านได้ครบปี
เขาเป็นแม่ห้อยนะครับเขาไปซื้อ
เกือบนะครับใบหลอดเป็นเอกสารมีบ่
ครบครับผม
ว่าไปซื้อมาเนี่ยพะลุง
ใบหลอดเอกสารมีพุ่นหน้าเขาเพิ่นกว้างดี
ไอ้ ไอ้บ้าไว้เขาก็ถือไปซื้อนะครับ
แข้งขาใหญ่ แข้งขาใหญ่ครับลูกโก้เมืองเพชร
ครับ มาอย่างนั้นได้อย่างมา
ลูกโก้เมืองเพชรเครื่องเพชรตรงดีนะครับ
คือความจริงแบบที่
ลูกไส้โก้เมืองเพชร
ไปกัน
หางเงี้ยวเลยเขาเครื่องเพชรตรงนี้เปิดราคาเท่าไหร่เนาะครับนี่
ตกลงราคากันแล้วปั๊บเขาถูกไปปั๊บว่าจะมีแค่พ่อขายได้ละ มาดินี่นะครับ
23,000 ครับผม
23,000
นี่ถ้าคนไม่โดนไม่รู้นะครับ
ต่อรองได้ 23,000ต่อรองได้ลูกไส้โกเมืองเพชร
แต่รักมาไปในตลาดผมตัวนี้พี่น้องแก้วตาอยู่สามที่เบิด
23,000นะ เกือบนะครับ
ยังไม่ได้ออกคุกเลยครับนะ
23,000ลูกไส้โกเมืองเพชรได้ครับเด้อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
23,000 บาทเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ได้ตามมานะครับไม่ออกนะครับ
ฮะ
คดีที่ไม่ใช่ธรรมดานะ
เข้าไม่ว่าเป็นเสือกมันไหน
ฮะ
คดีรักทรัพย์เนี่ย
เบอร์โทรป่ะครับ
ครับผม
096
096
ต้องลูกผมอยู่หันเมียกับเป็น
279
279
ที่นี่เป็นไง
2856ครับ
2856เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาตัวผู้ลูกไส้โกเมืองเพชรได้ครับเด้อ
จะแสดงนะครับจะแสดง รายละเอียดของมันเป็นสั้นนะครับเป็นไม่ห้อยเอาผม
นะบรรยากาศตลาด
ไปซื้อแล้วล่ะ
บ้านเรานางามเฮานะครับ
ได้ซื้อมาแล้วเป็นว่ารัฐ ใบตัวนี้ใบอนุญาตตัวนี้นะครับ
ไฟเขามาหลายนะครับ
ช่วยเหลือคดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ขีดสีตีเบอร์ก็ดีนะครับขีดสีตีเบอร์ไปหมดแล้ว
ก็เป็นให้ห้อยโอ้ถูกต้องแล้วตามกฎหมาย
นะครับ
ศาลที่พิพากษาออกมาแล้ว
ขีดสีตีเบอร์ไปหมดแล้ว
เนี่ยมันเป็นกันนะ
เวียดนามมันซื้อทางเงินกับเขามาครับ
เอาไปเอาบัตรเรียกว่าจะได้เงิน1,300
ควายทางเงินเพิ่นนั่น เป็น
รอบพี่
โรค ช่วงนี้นะครับโรคไข้ไข้เจ็บเพิ่นก็เลยเข้ามาได้ครับเด้อ
เพราะว่า สองไร่นะครับที่มาเสนอไว้ ที่เพิ่นเอาโยกให้เดี๋ยวเห็นไหมเลยครับเห็นไหมเลย
นะครับ ใส่แม่กล้วยเจ้า
เห็นไหมเลย
พี่ติแม่ลูกลูกกู
เริ่มเดือนนะครับเดือนธันวาคม
สูงเท่าไรแล้วครับนี่
ธันวาปีหน้าคนนี้ค่อยเสียอีก1,300
148
เดี๋ยวไม่ให้ผมนะครับเดี๋ยวผมเย็นจากเจ้าหน้าที่บริษัทหลวงแล้ว
แม่ลูกลูกกูแม่สูง 148แม่ทับไป
เขาเยอะนะครับ
นะครับแม่ทับไป
นางมาลาเบาของผมนะครับได้เลยนะครับ
ครับ โอเคบ้านที่ทอง
มานะครับที่เดินทางได้นะครับที่นี่ก็นะครับมาได้ที่เดินทางได้นะครับเลยพอเพียบพร้อมแล้วนะครับนะ
3,500 ครับ 13,500 13,500
ว่าไม่ติดต่อ
เห็น
เอาต่อเอารวด
ไอ้ในห้างเพื่อนเดินทางได้
เอา 2,000
ทางเวียดนามของเรา
2,000
ต้อง เอาว่ากันเรียบร้อยแล้วก็เช็ครถให้เรียบร้อย
เปิดราคาเท่าไหร่ครับเจ๊เพี้ยน
นะครับ
75,000 บาทแม่ลูกลูกผู้แม่สูง 148แม่อาจจะท้องแล้วเนาะเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
เป็นเจ้าผู้มีที่เจ้าแม่ธรณีผู้ปัก รักษานะครับขอให้ในห่างเวียดนามของเรา
091
ตั้งก้าให้มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับอายุดีแห้ง
360 3477 เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับ
นักหนามาเจอกันเหมือนเดิมนะครับบัตรในห่างละ
แม่มาเบิ่งกล้วยแม่สาวน้อยครับ แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยเจ้าบาทเนาะนี่เนาะ นะ ลูกพ่อได้ครับนี่
เก้าครับ
ลูกเขาจะเลื่อน ปีกว่าแล้วมันบ่ครับ
ครับ
130กว่าเด้เนาะ ราคาเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไป35ครับ
35,000 บาทลูกสาวเก่าจะเลื่อนตัวนี้พูดละ
งาม
หนางาม
หางเลือกลำ
ครับป้าทางไหม
ตัวยาวดีพอดอก
35,000
ครับ
35,000 บาทนะครับมึงดูครับหางแม่ว่ามัน มารถพุ่น35,000ตัวน้อยนี่เด้ครับนี่ ลูกยกมงคล จักบาทครับนี่15,000 บาทลูกยกมงคล15,000 บาทตัวใหญ่ลูกเก้าจะเลื่อน35,000เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
เปิดไป15,000
เอาฝากเบอร์โทรนะ
093
093
524
524
5119
5119เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาตัวใหญ่35,000ลูกสาวเขาจะเลื่อนตัวน้อย15,000พนันเราห้องไว้นะครับ ครับ
มันเฮ็ด
เมียสาวจักบาทเนาะครับนี่
นะครับ
ไฟ
คู่นี่บ่
ครับคู่นี่
คู่นี่35
คู่นี้35,000 บาทนะครับห่างตองเห็นยางลีลีใส่เลยห่างเรื่องเลยบ่กล้าต่อเลย ห่างตอง คู่นี้เท่าไหร่ก็4 35เมียสาวทั้งคู่35,000 บาท 35,000 บาทนะครับเมียสาวคู่นี้มีแต่ตัวเป็นแต่แข้งขายาวดีเป็นเตาไปเลี้ยง35,000 บาทนะครับกดแต่ละตัวแข้งขายาว เมียสาว ส่วนสูงดีครับ เมียสาว35,000 บาทคู่นี้เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
088
088
44
44
73644
73644เอา35,000 บาทพนะคู่นี้ นะเพิ่นห้องไว้ต่อรองเอา ต่อรองได้เลยครับเด้อ35,000 บาทแม่สาวทั้งคู่แข้งขายาวดี ช่วงหางช่วงท้ายดี โทรสอบถามเพิ่นเบิ่งรายละเอียด ต่อรองเอานะครับ แม่ลูกลูกแม่สิครับนี่
ครับผม
แม่ลูกลูกผู้
ลูกผัวลูกผัว
จักบาทละครับนี่
ว่าอยากได้15,000
15,000 บาท
ครับผม
แม่ลูกลูกผู้15,000 บาทพะนะครับ แม่ลูกลูกผู้15,000 บาทโอ้แต่ว่าลูกเพิ่น ย่างขิ้งแข็งแข็งครับ15,000 บาทเราห้องไว้ซื้อต่อรองได้แม่ควายลูกแรกนะครับ ควายลูกแรก15,000 บาทพะนะครับ เวียดนามเพิ่นบ่เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับค่าหลุดเวียดนามมา
061
061
1452
1452
191
191เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งด้วยครับเด้อ15,000 บาทแม่ลูกพะนะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ครับ เอา แม่ลูกลูกผู้นี่จักบาทครับนี่
แม่ลูกหัวผู้42ครับ
42,000 บาทครับแม่ลูกลูกผู้แม่137นี่ดอกครับ แม่สูง137นี่ดอกเนาะลูกตัวผู้
แม่สูง 137
ลูกตัวที่สองในท้องสิ
ลูกตัวที่สามในท้อง
ลูกตัวที่สามในท้อง นะครับลูกตัวที่สามในท้อง ท้องแล้วท้องแล้วรับประกันท้อง
รับประกันท้อง
ตัวลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้ย่างดีแม่ลูกเท่าใดวะครับ
42ครับ
42,000 บาทนะครับ
ซื้อสองได้สาม
ที่ซื้อสองได้สามเอาฝากเบอร์โทรเนี่ย
อ๋อ092
092
087
087
1332ครับ
1332เอาแม่ลูก42,000 บาทเท่านั้นครับ42,000ซื้อสองได้สามพนาเราห้องไว้42,000 บาทได้ครับเด้อ เนาะครับนี่ ฟาดเป็นพุ่มเป็นพ่วงล้น มีแต่ตัวแม่เหมือนสิครับ ตัวถึกตัวเดียวตัวแม่นี่ไล่แล้วเท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวน้อยก็มู่นี่ 8,500ตัวน้อยก็มูนี่ 8,500นะครับตัวเมียย่างดี 8,500ตัวนี้ได้ครับตัวนี้ได้บัตร
คู่นี้สองตัวนี้28
คู่นี้
28
28,000 บาทตัวละ14ตัวละ14นะครับคู่นี้
เครื่องคู่
ต่อได้อีกเครื่องคู่พะนะเราว่าตัวน้อย 8,000 ทั้งซ้ายมือ ตัวนี้ตัวละ 14,000 ตัวแม่เฮือนตัวละ 14,000 เราห้องไว้ซื้อต่อได้หลาย ต่อได้หลายพะนะเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
061
061
898
898
7753
7753หุ่นต่อได้เครื่องคู่พะนะเราว่าห้องไว้ซื้อต่อร่องเอาครับ คู่นี้ห้อง28ตัวน้อยๆห้อง 8,000 สนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเอาเด้อครับเด้อนะครับ ตามเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้ล่ะเอาสุขโชคกันมานะครับเด้อครับ กล้วยแม่เรา ม่านเราที่ครับนี่ กล้วยสาวปั๊บท้องมันคืออุญูดีที่ลูกพ่อใดครับนี่ ลูกเพชรลำโขงมานะครับลูกเพชรลำโขง135บวกอยู่ดอกเนาะ ได้มาอีกตัวครับนี่ ติดกล้วยแม่ได้ครับนี่ ท้องอุญูดีดีเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่30,000 บาทนะครับลูกสาวเพชรลำโขง เบิ่งดูหน้าเขา ขิ้งต้นโตดีว่ามัน กล้วยทองมัน30,000 บาทนะ30,000 บาทนะครับตัวผู้น้อยเด้ครับจักบาทนี่20,000ตัวผู้น้อย20,000ครับ เป็นห้องไป20,000ตัวผู้น้อยในห้องไป20,000 20,000 บาท เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับตัวผู้น้อยครับตัวแม่นี่
092
092
736
736
2919ค่ะ
2919
919
0919เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเพิ่น เอาไหมด้วย092
92 736
736
6919
6919เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับตามเบอร์โทรเพิ่นได้ครับเด้อ โอ้เบิ่งกล้วยแม่ สูงครับแม่ลูก แม่ลูกย่างสูงเลยตัวแม่ย่างดี เอาหวัดดีครับพี่ แม่ลูกแม่สูงเท่าไหร่พี่นี่ บาท140เท่าไหร่145บวกอยู่ดอกครับนี่ ลูกตัวแม่ ลูกไหนติดแม่ครับนี่ ลูกที่เท่าไหร่ติดแม่ครับ
ขอบอกนะครับ ขอความกรุณานะครับได้ยินเสียงผมประชาสัมพันธ์
ลูกตัวที่สองติดแม่
ขอบอกนะครับ 9415 นะครับ
แม่ 145 บวกอยู่ดอกครับ แม่ลูกจักบาทครับพี่นี่
ขอความกรุณานะครับไม่เอารถของกัน
แม่ลูกจักบาทครับ
ไอ้หัวโค้งนี่ครับขอร้องนะครับขอร้องครับ
แม่ลูก 75,000 บาทนะครับ
มีรถจอดนะครับนะ
แม่สูงลูกก็สูงดีครับ
นี่ผมเห็นอะไรมันกว้างอยู่ครับ
ซื้อสองอาจจะได้สามหมดครับ 40,000 75,000เนาะพี่เนาะ
มีปัญหากันอีกแล้วเนี่ย หัวมุมนี่ครับขอร้องนะครับเล่นไปไม่ตกเลยครับ
75,000 บาท เอาฝากเบอร์โทรนะครับพี่
089
พอนะครับ 9415นะครับ
089 618
แล้วหัวมุมเนี่ยห้ามจอดนะครับไปเลยครับแต่ไม่ตกเลย
1589เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งอาจจะเสียงดังเล็กน้อยนะเพราะว่าต้อง
นี่ท่านนี้อยู่แล้ว
แข่งกับเสียงเป็นประกาศนะ 70,000
อสนะครับ 7221 นะครับ
ลูกแม่ยังดีโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งเด้อครับเด้อ
ท่านนะครับขอเรียนเชิญนะครับไปรถของท่านเดี๋ยวนี้นะครับนะ
ต้องกินเหล้าน้ำเพิ่นยังไงเจียนบักม่วงนั่นเอา
เนี่ยมาไทยเอาแม่งเนี่ย
เด้ครับ
มาปะเนี่ยไม่กินปะเนี่ย
เอื้อนกินแต่เข่าเด้มันเบิ่งดู สอท่อเราได้แก้วบองมา
นี่
แมงจีซ้อน
ทอดแมงซ่อน
แมงจีซ้อนครับ
เนี่ยหัวหน้างวนกำลังมาเหยียบ
ท้องมันกำลังหยิบพุ่นเอา แซ่บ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 ครับ เอาใส่ละคู่ ถึกรอคู่ถึกรอลูกพ่อใดเนี่ยพี่
เอาลูกผมบิ๊กครับลูกไอ้เข้า
อันไหนลูกบิ๊กอุทัยนี่ติ ตัวนี้ลูกบิ๊กอุทัย ตัวนี้ตัวผู้ลูกบิ๊กอุทัยได้ครับ
โอ้มาเตี้ย
ตัวผู้ลูกบิ๊กอุทัยเขาใหญ่ๆนี่ เจ้าเขาใหญ่10 เดือนนะครับจักบาทละพี่นี่
25,000ครับ
25,000 บาทลูกไส้บิ๊กอุทัย25,000 บาทนะครับ ลูกไส้บิ๊กอุทัย เขาใหญ่ดีตัวนั้นลูกพ่อใดครับ ตัวนั้นลูกเข้าเจริญนะครับ ปีหนึ่งไฟมีแต่ปีน้อยๆนะครับ เบิ่งเขาหางช่วงท้ายเพิ่นลงมึง ตัวทั้งขวานี่ลูกบิ๊กอุทัยตัวทั้งซ้ายลูกเข้าเจริญนะครับตัวละเท่าไหร่ล่ะพี่
แยกตัวละ25,000ครับ
ตัวละ25,000 บาท
เป็นคู่นี่45,000
ตัวละ25,000 บาทนะครับ
คู่45,000
ครับยึดแพ็คคู่นี่45,000 บาทแล้วว่าลดเป็นหมื่นนะล้วนเอาฝากเบอร์โทรนะพี่
ได้ราคาตรงที่
พี่เอาฝากเบอร์โทรไว้
สารทั่วภาคอีสาน
ครับ
089
089
618
618
1589ครับ
1589ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคามึง คู่นี้40,000 กว่าบาท เห็นว่า
50ก็มีแม่ลูก
150มันว่าพี่ทายพี่เล่าแล้วเนี่ย
วัดเอากันวัด
ตลาด บ้านเหล่านางามอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ สำหรับเสาร์นี้นะครับ สำหรับเสาร์วันที่8 ธันวาคม 2568เผือกเถอะคือเผือกแม่เนาะนี่ เล็กน้อย เสียงสั่นของเจ้าบ่กำลังนอน เผือกแม่ตู้นี่จักบาทครับนี่ ฮะ 8,500 ตัวละ 8,500 มันบ่มีแม่นบ่นี่ โอ้เอ้าลูกสองตัวมันติ ลูกแฝด ตัวละ 8,500 นะครับดอนตู แม่ทั้งคู่ แม่กับแม่ลูกกับแม่สองตัวรถเพิ่นว่าเป็นลูกแฝดนะครับ นี่ดอนตู นี่แม่เพิ่น นะครับ แม่เพิ่นตัวละ 8,500 ตัวละ 8,500 แม่จักบาทครับนี่ หมดนี่ 45,000 ตัวแม่หมด ม่านลูกอีกแล้ว 45,000 เนาะครับสามตัวนี่ซื้อสามได้สี่มันต้นนี่ 45,000 บาทเอา ตัวแม่ทั้งหมดเอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ยครับ
099
099 167
167 1126ครับ
1126เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งซื้อสามได้สี่นี่เท่าไหร่ก็ 45,000เด้อครับเด้อตัวแม่เหมือนในท้องอาจจะเป็นตัวแม่แล้วครับ 45,000โทรสอบถามตามเบอร์โทรเพิ่นลงเบิ่ง อันนี้ของเจ้าบ่นี่ เอา 45,000เด้อครับสามตัวซื้อสามได้สี่ แม่สาวครับแม่เวียดนามครับ มักตะตัวนวลสิล่ะครับ แม่สาว แม่สาวตัวละจักบาทหรอพ่อ
25,500ครับ
ตัวละ 25,500 แม่สาวนะครับ 25,500 บาทนะครับแม่สาว 25,500 แม่สาวนะครับ 25,500 แม่สาวน้อย ปีกว่านี่ละเนาะพ่อเนาะ ครับไม่มาตัวเดียวสิพ่อ
แต่ว่าสี่ตัวขายแล้วสองเดือน
นี่ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ราคาเดียวกัน
22,500
25,500
25,500 พูดนั่นเหลียวเบิ่งหนาวเจ้ามองตอนนั้น ผู้ทายเว้าผิด 25,500 ตัวละเด้อครับ 25,500ต่อได้เด้อครับเด้อเอาฝากเบอร์โทรนี่พอ
087
087 861
0763ครับ
0763 ตัวละ 25,500 โทรสอบถามต่อรองราคาเอานะครับ
กันเอาทั้งคู่กัน
ครับเอาตัวนี้ยักบาทครับนี่
ตัวนี้ห้องแม่19,500ครับ
19,500 ครับนี่ 19,500 ตัวนี้ 19,500 พนันเราห้องไปซื้อ 19,500 แม่สาวเพื่อน นะครับ 19,500อ้วนท้วนดีเอาต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรแน่ครับ
095
095
234
234
3499
3499
โทรได้ทุกเวลา
โทรได้ทุกเวลาโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับเด้อ นะมื้อนี้ควายเขามาหลาย ควายเขามา แม่ลูกนี่จักบาทเนาะครับนี่ แม่ลูกลูกแม่ย่างดี 37,000 บาท แม่438 39ดอกลูกตัวแม่ดิครับนี่ ลูกตัวเถิกครับ ราคาเท่าไหร่ก็พอ 37,000 บาทนะครับแม่ลูกลูกตัวผู้เอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ยพอ
094
094
1157
1157
404
404นะครับ
37,000
37,000 บาทโทรสอบถามต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นนะครับเด้อ 37,000 บาทนะครับ โทรสอบถามต่อรองราคา
อันนี้ครับได้ยินประชาสัมพันธ์ไปออกแป๊บเดียวครับก็ถึงหาที่
สูงนม ไอ้ เสียพงลูกพ่อใดก่อนนี่
คนอยู่ข้างในนะไป
อันสร้างอุดร
ลูกสร้างนอนสูงเท่าไรครับนี่
หาเขา
ว่าแต่ 150 เลย
นะครับบอกแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ฮะ 140
47 48
147 48
นะครับจำรถของเจ้าของได้ดีจบ
47 48 ท้องไป
มีรูปพอปักป้ายทะเบียนอยู่พวก
บ่ครับ
บ่ท่านได้ท้องนะครับ ยังบ่ท่านได้ท้องลูกสร้างอุดร
อันนี้ครับของหน้าของเขานะครับของเรียนนะครับ
เปิดราคาเท่าไหร่นี่เสียพง
อยู่ขอบนึง
ราคาเท่าไหร่
นะครับเอาตังค์ที่นั่นนะครับนะ
65,000 บาทแม่สาว
ใจไปด้วยเลย
ฟันแท้สิคู่หนึงเนี่ยแหละเนาะ
นะครับหาของเขาลงไปหาครับ
ฟันแท้คู่หนึงนี่ครับ เพิ่น 148
เดี๋ยวสักครู่เรารอพอกันบ้าพอว่าสู่คนทั้งบ้าน
นี่ดอกเพิ่นว่านะครับ
ที่เงินทางตลาดเขา
65,000 แม่ลูกนี่ได้บัด
เดี๋ยวนะครับ
แม่ลูกกับเปิดท่อกันครับ
แม่ลูก 65,000 บาทกัน
ตอนนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับออกมา
แม่ท้องไข่มุกขาวซื้อสองได้สองซื้อสามสองได้สามนะ
มาซื้อมาขายได้ซื้อได้ขายนะครับมีได้ห่าง
แม่ลูก
เดือนละ 30
ลูกแม่
ว่า10 เดือนกว่าแล้ว
กว่า
ครับท้องได้ 10เดือนก็แล้ว
พอได้นะครับเด้อห่างรอบของเรานะครับ
ท้องไข่มุกขาวนะครับแม่เพิ่น
นี่ครับนี่
ท้องไข่มุกขาวนะครับแม่เพิ่น
นะครับมีอะไรซื้อวัดนะครับ
กล้วยสีลูกตัวที่สามในท้องนะครับ
ห่างรอบของเรากับที่พึ่งนะครับนะ
แม่ก็137 38อยู่แล้วครับ
รอบผู้ได้นะครับราคานี่
แม่ 137 38อยู่นะครับ
มาหนามาพอกันนะครับ พี่น้องเราจะไป
แม่ลูกก็ 65,000คือกัน
นะครับ
แม่สาว
บ้านเราอยู่หน้าเปิด
ลูกสร้างอุดรก็65,000เอาฝากเบอร์โทรไว้นะ
094 ครับ
เวลาเป็นหัวตลาดนะครับ
094
66 ครับ
ยา
66
นักมวยเจโลกมาเทกา
74357 ครับ
74357เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งเด้อครับแม่สูง
เราซื้อกันได้ใจดีที่เขาก็สอนมา
แม่สาวสูงสูงลูกสร้างอุดรแม่ลูก
เพื่อนโตนะครับประมาณจากความเวลาเราประมาณพี่น้องเรียนหนา
ซื้อสองได้สามกับมีเอาโทรสอบถามตามเบอร์โทรเบิ่งครับ
เข้ากันพูดปูคนนี้
นี่เวียดนามกับเขามานะแต่ว่ามักคุ้ยอ้วนนะครับเวียดนาม
ขยับแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่ารถจอดที่ไหนไปจอดที่สวนมันไว้
มักคุ้ยอ้วน
นะครับนะ
คุ้ยอ้วนซื้อเลยนะเวียดนาม
ขอเชิญนะครับไปจอดแล้วก็เอาเรา
อยุธยากับมาครับมึงดูครับ
เอ๊ะประกาศดูเลย
อยุธยากับมาได้เต็มรถไปครับนี่
นะครับขอเสียงนะครับ
จังสั้นบ่ตีครับมัน
พอบอนะครับ 945นะครับ
ดอนบ่ตีครับ ดอนตัวผูไหม
ไปออกนะครับไปออกนะครับ
ถึก
ดูของจอดพื้น
ครับ
ไปออกเราแป๊บเดียวขอร่างครับขอร่างครับ
สำหรับ บรรยากาศตลาดบ้านเหล่านางงามอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนาะสำหรับเสาร์วันที่ 8 ธันวาคม2568นะครับพี่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
ผมพี่น้องไปหาบอกไปขึ้นบ่ไหว มาเน้นจอดนะครับก็เวลาจอดนะครับอย่าไปจอดกีดขวาง
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังให้นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กีดกั้นกันครับนั่นคือแบบมันมีปัญหาครับ พูดครับ